พี่น้องซื้อจากสวนเลยค่ะพี่น้องคะนี่อยู่บ้านผู้ดำเนินจ่อง
มาหอดเฮือนขอเอาซ้ำกันนั่นล่ะ
เอ้ยเพิ่นปลูกดอก กะหล่ำ
ไอ้กะหล่ำ
กะหล่ำปี หยังก็ผักกาดขาวค่ะพี่น้องเพิ่นไปเก็บทางพุ่นไปเบิ่งโอ้
มันกินแหนงมัน
มันเป็นจังซี่ เพิ่นว่ามันกินได้ฮอดสงกรานต์หมดเลยพี่น้องเพิ่นว่ามันสิแตกออกจังซี่เอาแตกออกจังซี่บรอกโคลี
หมดนะ
บ้านกระดำก็บ่เป็นหัวพร้อมกันบาดนี้ได้
หน่อยมันก็เลยเป็นไปตาม
สร้างมันแล้ว
หัวมัน
แม่นบ่หวานเนาะ
เละ เพราะว่ามันสด
แม่นเก็บสดๆจังซี่เลย
คำหน้า
ออกจากสวนเลยพี่น้องเนี่ยเอาไปกิน พายายมาซื้อผักกับเอื้อย
ยายระบายยุงบ่ไปรอขายนำบ่ผู้ร้ายมาเลยอยู่ผีเด้อคนอยู่ผีเด้อ
สามสมุน
ผ่านไปไล่หมาหาย
เธอจะมาตามทำไม
อีบ่
ตามดี
เป็นหยังนี่นี่นี่น้ำจังสีน่ะน้ำจังสีน่ะ
โอ้ตายเลย
นี่นี่
นี่ตัวอะไรคลิปพร้อมถือได้เลย
นี่พี่น้องดอกกระหล่ำสดๆเลยครับ
หัวใหญ่มัน
ออกมาเด้อ
หัวใหญ่มันใหญ่มันเฮาปอปลาไว้มื้ออื่นพอดีนะ
มื้ออื่นพอดีมันจะใหญ่กว่านี้บ่
แม่นใหญ่กว่ามันก็ใหญ่กว่านี้มันก็ออกมา
มันพ่อใหญ่เอาไปกูหมูมันสี่หัว
สดๆเลย
มันอันนั้นพี่ป้าท่านถ่ายอยากให้มันแก่หั่นบ่มันต้องออกมันสิออกสีขาว
โอ้มันจะออกสีขาว
ๆนี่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 ขอบมันนี่นะสิเป็นสีขาวสินะ
โอ้ นี่ เคล็ดลับ
มันมองนี้มันเริ่มนวลๆขึ้น
โอ้เคล็ดลับ
เขียวน้อยที่สุดนั่นคือกะหล่ำเต็มที่แล้วอันนี้ยังบ่เต็มที่มื้ออื่นถุงมื้อเช้านี่เมื่อวานนี่ก็ได้เก้าถุง
ว่าที่มันว่าที่ฟ้า
กะหล่ำดอกอิหยังนี่บ่
แม่นกะหล่ำดอกมื้อเช้า
เขา
แต่เพราะมันเปสิก
อู้ยเบิ่งทีละพี่น้องเกษตรกร
เอาเฮ็ดผู้เดียวนะ
เกษตรกรบ้านโนนจิกจ้ะพี่น้อง
มันกลางสิขาคอนะข่อยแน่
เอา
โคตรเป็นอยังลืมกูเลยนี่เด้อ
โอ้ยสามต้นก็ยาก
ฉันต้องกินแล้วคันแม่ใหญ่อยู่
เออแม่นอยู่
ข่อยบ่ได้ปลูกก็ยัง
เออเออเออ
เราบ่อยู่ที่เราบ่ได้ปลูกให้ลูกหลานอย่าไปทำหมาสิกัดเห็นหนังเอาเห็นหมอเออหมอของไผแดงของเยอะยังหมาใหญ่สิกัด
นี่ผักสด
สิยันจะมางานเด้อ
ว่าเอาง่ายซะแม่ป่ามันมีปุ๋ยมันมีฝุ่น
ๆแม่นั่น
อยู่แต่เก่าแล้วหั่นนะมันเลยเป็นปลูกแล้วมันก็งาม
ปลูกที่เขาแล้วมันปลูกแต่ก่อนบ่ทันเขาแล้ว
ปลูกแต่บ่ทันได้เขาแล้วพุ่นละเนาะ
ฟังเพิ่นเว้าเอาเด้อพี่น้อง
บาดนี้
บ่ได้ไปเสาะว่าหาคำมาเว้าเลยเพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ฉีดยามัน
บ่ค่อยได้ฉีดยา
เพิ่นมีฝุ่นของเพิ่นอยู่ในอันของเพิ่นอยู่แล้ว
เอาแอมอยู่บ่จังบ่ตัดจำตัดจำ
อุ้ยนี่ผักสดๆโลนึงอุ่นประกาศเรา
เฮ็ดเอาโลนึงบ่
มา เสร็จแล้ว
วันนี้กำลังห่อ
ยังกะหล่ำบ่นั่น โอ้
กะหล่ำดอกคือกันนี่
กะหล่ำดอก โอเค ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพี่น้อง
ซื้อหนึ่งแถมสอง
ซื้อหนึ่งแถมสาม <laughs> สองสองพุ้นน่ะ อันแถมนั้น
เอาไผมักอันที่
แถมนั้นหลาย หลายกว่าอันซื้ออีกพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆ จ้ะพี่น้องจ้า อู้ ผักสดๆ จากสวนเลยพี่น้อง
ไปผัด